ครับก็สวัสดีในคลิปนี้เรามาทำการตรวจซ่อม ไมโครเวฟ Toshiba นะครับ มาด้วยอาการไม่ร้อนนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาทำการ test กันก่อนนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิน้ำอยู่ที่ 5 องศานะครับ เอาเข้าเครื่องทดสอบนะครับ แล้วก็ เสียบปลั๊กนะครับ ลองดูครับ เสียง แมกนีตรอนทำงานนะครับ เสียงแมกนีตรอนทำงาน เดี๋ยวรอสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค ลองพอแค่นี้ดูก่อนครับ เหมือนนาฬิกาไม่หมุนหรือเปล่าเนี่ย หมุนอยู่นะครับ อ้าวร้อนอยู่นี่ครับ ลูกค้าว่าไม่ร้อนงงเลย โอเค เมื่อกี้น้ำร้อนนะครับ แต่ว่าดูจากสภาพแล้วนะ เดี๋ยวเพิ่มไฟ แผ่น อะไรนะ ผมก็ลืม ไมคอนชำรุด มันต้องเป็นที่ หัวแมกนีตรอนนะครับ อันนี้เราก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ เรามาลื้อกันดูครับ โอเค เราถอดแผ่นตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ การนี้ น่าจะหัวแมกนีตรอนแตกนะครับ ถอดเสื้อออกมาแล้ว แล้วก็มาถอดตัวนี้ออกนะครับ Toshiba นี่ทำโล่งดีครับ อุปกรณ์ตัวอื่นใช้ได้นะครับ แต่ว่าเรามาถอดหัวดูนะครับ โอเคครับ หลังจากถอดน็อตออกแล้วนะครับ 3 ตัว แล้วก็ดึงออกมา โอเค ผมว่าแหละ หัวแมกนิวตรอนแตกจริงๆด้วยครับ ตัวนี้ เปลี่ยนหัวสิครับ เอาเบอร์ไปเปลี่ยนนะครับ โอเคนะครับ ครับหลังจากที่ได้อะไรมานะครับ 2 2M 253 แล้วก็แผ่น แล้วก็ตัดตามรูปนะครับ ใส่กลับคืนเข้าไป แล้วก็ทดสอบครับ ครับหลังจากที่ผมได้ตัดตามรูปเดิมนะครับ แผ่นเดิม ก็เอาใส่กลับคืนนะครับ โอเคครับแน่นเปี้ย เสร็จแล้วก็ใส่หัวแมกนิตรอนครับ โอเค เสียบปลั๊กครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำการ ทดสอบกันอีกรอบนะครับ ตอนนี้เอาน้ำเดิมนะครับ ตอนนี้น้ำเกลียวเดิมอยู่ที่ 38 นะครับ อย่างอุ่นๆนะครับ ทีนี้ก็เสียบปลั๊กครับ เอาสัก1 นาทีครับ ขออภัยลืม โอเค เมื่อกี้ 38 นะครับ โอเค เสียงแมกนีตรอนทำงานนะครับลองดูครับ โอเคครับ เริ่มมองเห็นน้ำเดือดแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ1 นาทีน้ำเดือดนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นน้ำเดือดโอเควัดอุณหภูมิ เห็นไหม75นะครับจาก38เป็น75ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองทำอาหารดูแล้วกันครับ โอเคสำหรับใน คลิปนี้นะครับก็สรุปงานว่าเปลี่ยนอะไรไป2ตัวนะครับ ชุดนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับมีความสุขทุกท่านครับ